น่าจะเคยผ่านช่วงเวลาที่เงินหมดก่อนสิ้นเดือน บางทีเราอยากซื้อของที่จำเป็น แต่กลับไม่มีเงินสดพอ ต้องไปหยิบยืมบ้าง หรือบางคนต้องใช้บัตรเครดิตล่วงหน้า แล้วก็มานั่งจ่ายหนี้ทีหลัง เหนื่อยใช่ไหมคะ การออมเงินเลยกลายเป็นเกราะป้องกันที่สำคัญค่ะ เหมือนกับการสร้างภูมิคุ้มกันให้ชีวิต ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น รถเสียกะทันหัน ค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพ หรือแม้แต่โอกาสที่ดีๆ ที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เราก็จะมีเงินสำรองไว้ใช้ โดยไม่ต้องกังวลมากเกินไป และนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เครื่องมือทางการเงินต่างๆ ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อช่วยให้เรามีวินัยในการเก็บเงิน บางคนอาจชอบเก็บในบัญชีออมทรัพย์ บางคนชอบฝากประจำ บางคนก็ลงทุนกองทุน หุ้น หรือคริปโต แต่มีอีกทาง